สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเท็ดดี้จากเต็นท์รถคุณแอนนารถบ้านนะครับ สวัสดีอีกเหมือนเคยนะครับ เหมือนกับทุกๆคลิปนะครับ เจอกันที่ช่องนี้นะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องรถเนอะนะครับ วันนี้ผมมีคลิปรถอีกหนึ่งคลิปมาให้ชมกัน Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2012 ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 295,000 บาทครับ กับแคมเปญดีๆ ฟรีดาวน์นะครับ ด้วยค่างวด 5,900 กว่าบาทครับ 6 ปีหรือ 72 งวด คันนี้เลยครับ ถ้าเราจำกันได้ คันนี้ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับ ครั้งนั้นเพิ่งแบบเข้ามาวันแรกผมจับล้างรถแล้วก็มาทำเลยนะครับ เป็นคลิปที่ผมไม่ได้เปิดกระโปรงหน้ารถให้ชมกันนั่นแหละนะครับ วันนี้พร้อมแล้วนะครับ เลยเอามาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ สีเดิมๆ สีขาวเดิมๆ ไมล์เดิม ช่วงล่างแน่นนะครับ เครื่องยนต์เงียบมาก เป็นรถมือเดียวครับ สภาพเดิมๆ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนเลย นี่เลยครับ คันนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันด้วยแหละ นี่เลยครับคุณลูกค้าครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับตัว E ก็จริงแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังจากเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะหนังให้ก็โอเคนะครับ มันจะช่วยเรื่องของความสะอาดไม่เก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายประมาณนี้นะครับ ภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำนี่เลยครับ โอเค ผมให้ดูยันหลังคาเลยอ่ะคันนี้เสริมนะครับ เสริมพิเศษด้วยชุดแต่งรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันและสปอยเลอร์ นี่เลยครับ ไป เดี๋ยวดูที่เก็บสัมภาระด้านท้าย กว้างขวางปึ๊บ เซ็นเซอร์ถอย 2 จุด สวยครับ Vios เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของ Toyota นะครับ และเป็นรุ่นที่บอกตรงๆว่ามีคนถามหากันมาตลอดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้เข้ามานั่งอยู่ภายในรถของ Toyota Vios คันที่เราทำคลิปกันมานะครับ ก่อนอื่นขอสตาร์ทรถก่อน เป็นระบบกุญแจสตาร์ทนะครับ เครื่องแน่นจริงๆนะครับสตาร์ทแบบไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลย นะครับ เปิดแอร์ เครื่องเสียงโอ้ นะครับยังไม่ได้หาสัญญาณ <laughs> ไม่เป็นไร ภายในรถนะครับอยู่ในสภาพที่สะอาดสะอ้านมากๆพร้อมใช้งานปุ่มการทำงานทุกปุ่มในรถนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ 100% เต็มนะครับไม่มีชำรุดไม่มีบุบไม่มีสูญหายนะฮะ นี่เลยครับ กระจกนะครับมองข้างซ้ายขวาปรับด้วยระบบไฟฟ้าและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนี่เลยครับปึ๊บ ครับ รวมถึงกระจก ด้านข้างนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นี่เลยครับขึ้นสุดลงสุด นะครับ ภายในรถสะอาดจริงๆนะครับอันนี้คือหลังคานะครับหลังคาภายในห้องโดยสาร สะอาดทุกจุดเลยรถคันนี้น่าใช้มากๆนี่เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเนอะนะครับตามมาเลยครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่หน้าห้องเครื่องของรถยนต์ Toyota Vios นะครับคันที่เราทำคลิปกันนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่า ผม อยากจะแนะนำนะครับเป็นการส่วนตัวเลยครับชวนเชิญและเรียนเชิญเลยดีกว่านะครับเข้ามาชมรถกันอยากให้มาเห็นรถด้วยตาของตนเองครับจะได้มีโอกาสทดลองขับสัมผัสนะครับ และอะไรหลายๆอย่างด้วยมือของท่านเองนะครับด้วยตาของท่านเองนะครับผมมองว่ามันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะฮะแต่สำหรับผมนะครับที่ยืนอยู่ตรงหน้ารถคันนี้นะครับรวมถึงได้มีโอกาสทดลองขับจับและสัมผัสมาแล้วนะครับกับรถคันนี้ฉะนั้นผมจึงพูดได้เลยว่ารถคันนี้ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้นะครับอยากให้เข้ามาชมกันครับสำหรับรถยนต์ Toyota Vios คันนี้ครับ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับของรถคันนี้นะครับกับคำถามเดิมนะครับคำถามเดิมที่ มีถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เบื่อที่จะตอบนะครับ ติดแบ็คลิสต์ติดบูโรสามารถซื้อรถได้ไหมจัดไฟแนนซ์ซื้อรถได้ไหมตอบได้เลยครับเป็นล้านครั้งเลยนะครับว่าสามารถครับคุณลูกค้าสามารถใช้ชื่อของตนเองเนี่ยจัดไฟแนนซ์หรือซื้อรถยนต์ได้แต่นะครับ มันอาจจะต้องมีเงื่อนไขบ้างนะครับ อย่างเช่นต้องใช้เงินดาวบ้างบางกรณีขอโทษใช้เงินดาวบ้างบางส่วนนะครับ ใช้คนค้ำ ประมาณนี้แต่ ในส่วนของเรื่องรายละเอียดลึกๆแล้วผมแนะนำว่าเราโทรคุยกันดีกว่า 094-395-2453 ครับเบอร์ของผมเอง 094-395-2453 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเท็ดดี้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับมาพูดจาสอบถามพูดคุยกันได้เลยแต่ถ้าไม่สะดวกคุยนะครับไม่สะดวกคุยกันทางโทรศัพท์ลิงก์ใต้เบอร์โทรของผมครับสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยจะเป็นไลน์ของผมเองสามารถฝากคำถามฝากข้อความไว้ได้นะครับแล้วผมจะรีบติดต่อกลับ อีกหนึ่งช่องทางครับ ถ้าต้องการ ชมรถรุ่นอื่นๆ ภายในเต็นท์แนะนำครับ เข้ามาชมกันได้ที่เพจคุณแอนนารถบ้าน หรือนะครับเข้าไปเยี่ยมชมคลิปรถดูรถดูคลิปรถต่างๆ ได้ครับ ผมที่ YouTube นะครับ ช่องคุณแอนนารถบ้าน search คำว่าคุณแอนนารถบ้านได้เลย จะพบกับคลิปรถที่ผมทำไว้หลาย ๆ คลิปเลยครับ แต่อย่างที่ผมชวนไว้เมื่อสักครู่นี้ ถ้าว่างนะครับ มาดื่มกาแฟกันมาดูรถกันนะครับ ผมอยู่ที่นี่คุณแอนนารถบ้านนะครับ คุณแอนนารถบ้านจะอยู่ตรงรังสิตปทุมธานีครับ เลยจากฟิวเจอร์พาร์คมาไม่ไกลนะครับ มาไม่ถูกยังไงนะครับ โทรมาสอบถามเส้นทางการทักแชททักไลน์มาถามกันได้ เดี๋ยวผมบอกเส้นทางหรือแชร์ location ให้นะครับ อีกหนึ่งบริการครับคุณลูกค้าครับ ที่เต็นท์เรานอกจากจะมีบริการรับซื้อรถยนต์และรับขายรถยนต์มือสองคุณภาพดีแล้ว เรายังมีบริการรับรีไฟแนนซ์และรับจัดไฟแนนซ์ด้วยนะฮะต้องการให้เราดูแลทางด้านไหนนะครับ ยินดีครับ โทรมาพูดคุยปรึกษาหารือกันได้เลยนะครับ ยินดีและเต็มใจให้บริการหรือให้คำแนะนำมาก ๆนะครับ สุดท้ายก่อนที่ผมจะจากกันไปในวันนี้นะครับ คุณลูกค้า ชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะฮะชอบอกชอบใจยังไง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ